ช่วงนี้คนไทยกำลังต้องการสติต้องการปัญญานะครับต้องการที่พึ่งเพราะฉะนั้นการเข้าวัดการได้สิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจจะทำให้เรามีสติพอมีสติก็ปัญญาเกิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บุษบาพาตะลุยจะพาไปวัดที่จังหวัดสกลนครครับเชิญครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ยามนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคนไทยจะต้องเผชิญกับปัญหามากมายโดยเฉพาะภัยพิบัติธรรมชาติการได้ไหว้พระน้อมนำธรรมะมาเป็นเครื่องมือในการตั้งสติแก้ไขปัญหาและดำเนินชีวิตท่ามกลางวิกฤต จึงเป็นทางเลือกของพุทธศาสนิกชนอย่างเราเราบุษบาพาตะลุยวันนี้ขอพาคุณผู้ชมเดินทางสู่จังหวัดสกลนครดินแดนแห่งธรรมะอันเป็นจุดกำเนิดกองทัพธรรมสายวิปัสสนากรรมฐานและพระอริยสงฆ์แห่งภาคอีสานโดยทริปนี้เรามีน้องกุ๊กกิ๊กพิธีกรภาคสนามคนสวยอาสาพาไปตะลุยครับ
บุษบาพาตะลุยวันนี้กุกกิกพาคุณผู้ชมมาที่วัดพระธาตุเชิงชุม ซึ่งวัดนี้นะคะมีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองและถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนคร ไม่ว่าใครมาที่สกลนครนี้ก็ต้องแวะมาสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปด้านในกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเพราะพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านและคู่เมืองสกลนครแห่งนี้ตามตำนานกล่าวกันว่าเคยเป็นสถานที่ชุมนุมของรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่องค์ต่อมาจึงได้มีการสร้างเจดีย์และองค์พระธาตุครอบทับไว้ดังนั้นการที่ได้มาสักการะบูชาพระธาตุเชิงชุมจึงนับได้ว่าเป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่งของชีวิตก็ว่าได้ครับ
โหสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงศรัทธาอันแรงกล้าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาชาวสกลนครเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ อย่างช่วงประเพณีออกพรรษาที่เพิ่งผ่านพ้นมาที่นี่เขาก็ได้มีการร่วมมือร่วมใจกันสร้างปราสาทผึ้งถวายเป็นพุทธบูชา อย่างที่เห็นด้านหลังนี้เป็นปราสาทผึ้งโบราณค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นขบวนแห่อลังการนี้เป็นปราสาทผึ้งแบบประยุกต์ แต่เสียดายจังเลยค่ะกุกกิกพลาดขบวนแห่นั้น แต่ปีหน้าไม่พลาดแน่ค่ะ ไหว้พระธาตุเชิงชุมกันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสักการะรูปหล่อเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์องค์สำคัญ ซึ่งเป็นผู้นำแห่งกองทัพธรรมของภาคอีสานกันที่วัดป่าสุทธาวาสแห่งนี้ค่ะ
วัดป่าสุทธาวาสเป็นอารามหลังสุดท้ายและเป็นสถานที่ละสังขารของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอริยสงฆ์ผู้เป็นบุรพาจารย์ใหญ่ของพระสงฆ์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานศิษยานุศิษย์จึงได้มีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตขึ้นตรงบริเวณกุฏิที่องค์ท่านมรณภาพโดยจะแสดงประวัติของท่านเนี่ยตั้งแต่เกิดจนมรณภาพรวมทั้งมีรูปหล่อเหมือน เครื่องอัฐบริขารและสิ่งของต่างๆที่ท่านเคยใช้ประจำสมัยที่ยังมีชีวิตซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจริยวัตรอันเรียบง่ายขององค์ท่าน นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีจันทสารเจติยานุสรณ์หรือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุยจันทสาโรที่ก่อสร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพระองค์ทรงร่างแบบพระราชทานเบื้องต้นในการก่อสร้างด้วยนะครับ
ทั้งหลวงปู่มั่นและหลวงปู่หลุยก็ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์องค์สำคัญนะคะ ที่ช่วยผลักดันพระพุทธศาสนาสายธรรมยุทธ์ให้ได้แผ่ขยายไปทั่วภาคอีสาน มีทั้งวัดป่าแล้วก็บูรพาจารย์เกิดขึ้นมากมาย พรุ่งนี้คุกกี้จะพาคุณผู้ชมไปตามรอยพระอริยสงฆ์องค์สำคัญอีกสององค์ค่ะ นั่นก็คือหลวงปู่ฟั่นอาจาโร และก็หลวงปู่เทศเทศรังสี แต่ตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งบุษบาบานเช้าก่อนค่ะ
จังหวัดสกลนครถือว่าเป็นจังหวัดที่นักแสวงบุญโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะครับนิยมไปเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวของหลวงปู่ฟั่นแล้วก็หลวงปู่เทศมาให้ได้ชมกันนะครับรวมถึงยังมีของดีที่จังหวัดสกลนครอีกเยอะเลยที่คุณผู้ชมอาจจะโอ้สกลนครมีมีของดีมีสถานที่เที่ยวเยอะขนาดนี้เลยเหรออย่างที่แน่ๆถ้าคนชอบทานเนื้อนะ
ครับผม อืม ครับ อืม
เอาไม่ทานนี่
ไม่ทานเนื้อครับแต่ของดีเขามีเยอะที่สกลนครไปได้มาแรงช่วงนี้ต้องยอมรับ
โคขุน ใช่ อ่ะ รู้ป่ะโคขุนโพนยางคำ